สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็อยู่แปลงหญ้าในคือเก่าครับ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ งามบ่ครับพี่น้อง เขียวๆ เลยครับ ก็งามบ่แฮงครับ เพราะว่าอีกหม่องนี่แถวๆ นี่ใส่ปุ๋ยครับ แต่ว่าแถวแก่ๆ พู้นใส่ขี้ไก่ครับ ขี้ไก่แกลบครับ นี่ก็ใส่มาฮอดสปริงเกอร์หลักนี่ครับ แถวนี้เป็นปุ๋ยครับ สิมาเบิ่ง พาพี่น้องมาเบิ่งข้อแตกต่างของปุ๋ยกับขี้ไก่ครับ อันนี้ปุ๋ยครับผม ก็หว่านพร้อมกันนะครับ นี่ตอแรกครับ ตอแรก ทางนี้ปุ๋ยครับ ทางนั้นขี้ไก่ หว่านตอแรกเพิ่นก็จะเป็นห่างๆ ห่างๆ แบบนี้เลยครับ เต็มไปเบิดนี่ครับ อันนี้ของหว่านปุ๋ยครับ เกิดขึ้นมาก็ห่างๆ แบบนี้ แต่ผมก็เอาปุ๋ยมาหว่านแถวนี้ หว่านแถวนี้เพิ่นก็เขียวอยู่ครับ นี่เขียว หญ้าธรรมชาติก็มีแน่ครับ ตอแรกก็เขียวคือกันครับ นี่ครับ ก็ห่างๆ แบบนี้ นี่ครับ หม่องแถวเป็นปุ๋ยครับ บาดนี้จะพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องใส่ขี้ไก่นะครับ นี่ ต่อไปนี่ครับ แถวนี้เป็นปุ๋ย แถวนั้นเป็นขี้ไก่ จากสปริงเกอร์นี่ไปครับ จะไป ตอนเกิดขึ้นมาก็ห่างๆ แบบนี้ครับ บาดนี้เอาขี้ไก่แกลบมาใส่ พาพี่น้องมาเบิ่งเลยนี่ครับ อันนี้ปุ๋ย อันนี้มาหาขี้ไก่ครับ ขี้ไก่แกลบนี่เห็นแกลบอยู่นี่ครับ แตกกอออกมานี่ แตกกอออกมานี่พี่น้อง พุ้น แน่นเลยครับ แน่นครับ แตกกอดีครับ ขี้ไก่นี่ครับ ถ้าพี่น้องปลูกนะครับ ผมขอแนะนำให้ คันมีขี้ไก่ใส่ขี้ไก่ดีกว่าปุ๋ยครับ นี่ แตกขึ้นมาบ่อยู่บ่เซานี่ครับ แม่นเบิดครับหน่อเพิ่น นี่ แตกหน่อดี นี่ครับ จักอันใดแน่ จักหญ้าธรรมชาติ จักอันใดแตกกันขึ้นครับ ใส่ขี้ไก่ ใส่ไก่แกบครับ นี่ ผมซื้อมาบ่พอครับผม พอผมมาใส่แถวนี้ ขี้ไก่บ่พอ แถวนี้ก็เลยบ่ได้ใส่ ก็เลยไปซื้อปุ๋ยมาใส่ครับ นี่หม่องใส่ปุ๋ย ความงามก็บ่ส่ำขี้ไก่ครับ ปุ๋ยยูเรีย ความงามก็บ่ส่ำขี้ไก่ อันนี้ขี้ไก่นี่นะครับ งาม ขนาดมันเกิดห่างๆแบบกันเด้นี่ครับ เกิดห่างๆแบบเดียวกัน พู้น หนาเลยครับ หนาปืด หนาปืดเลยครับ ใส่ขี้ไก่ครับ แตกหน่อ เบิ่งหน่อพี่น้อง เห็นบ่ครับ มันเป็นเงาครับ นี่ครับ มีแต่หน่อครับพู้น แม่นเบิดครับ ยังแตกขึ้นมาบ่ฮู้จักเซาครับนี่ พู้น แตกขึ้นมาบ่ฮู้อยู่ฮู้เซาครับ จักหน่อยก็ล้มครับนี่ ตอนนี้ก็เพียงหัวเข่าคือกัน ใกล้จะล้มแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นต้นอ่อนต้นอัวครับ นี่ครับ อยากล้มแน่แล้วครับ ข้อดีเปรียบเทียบกันก็คือ ขี้ไก่แกบนี่จะดีกว่าปุ๋ยครับ บาดนี้มันก็จะงามโดนนำครับ เพราะว่าปุ๋ยนี่ เดือนหนึ่งมันก็จะเบิดฤทธิ์แล้วครับ ก็เซางาม เพราะว่าตัวนี้งามโดนกว่า คันเป็นขี้ควายขี้งัวก็ดีคือกันครับ ให้ยายก่อนครับ จะง่ายครับ เพราะว่าเพิ่นหนัก ต้องยายก่อน แล้วจั่งปั่นจั่งปลูกนะครับ โอ้ครับ แตกหน่อขึ้นมานี่หน่อ แม่นเบิดนี่ครับ พุ้นครับ พี่น้อง บ่ฮู้จักอยู่จักเซาครับ แตกหน่อนี่ พุ้น แม่นเบิด พีไปไสก็มีครับหน่อ ต่อไปนี่หนาคักหนาแน่ครับ บาดนี้ อีกเดือนหนึ่งเฮาก็ตัดนี่ครับ อีกเดือนหนึ่งก็เป็นท่อนพันธุ์ได้ ตอแรกเลยนี่ครับพี่น้อง เกิดขึ้นมาห่างๆแบบเดียวกันครับ อู้ย อ่อนคัก เป็นตาแซ่บ ให้ควายให้งัว ไผเลี้ยงตั๊กแตนก็ให้ตั๊กแตนก็ได้ครับนี่ กินได้ฮอดลำ คันแม่นตั๊กแตนนะครับ คันแม่นหญ้าเนเปีย หญ้าแนวอื่นเพิ่นสิกินแต่ใบครับ อันนี้กินได้ฮอดลำนี่ ลำน้อยๆนี่ กัดกินเลยแล้วตั๊กแตน นี่ครับ หญ้าใน ดีคักครับ เลี้ยงตั๊กแตน เลี้ยงควาย เลี้ยงงัว เลี้ยงแพะ หมูป่าหมู่นั้นกินเบิดแล้วครับนี่ ว่าจะถิ่มให้ มักปานหยัง สรุปแล้วก็ขี้ไก่ครับ ดีกว่าปุ๋ยครับผม ถ้ามีขี้ไก่ใส่นี่ โอ้ งาม นี่ครับผม จักหน่อยล้มทับกันสนั่นแล้วนี่ครับ ฝากติดตามท่อนพันธุ์นะครับ อีกเดือนหนึ่งครับ นี่ครับ ใผอยากได้ท่อนพันธุ์ เขตทางอุบลครับผม พิกัดอุบลครับผม วารินครับ ยังดีครับ ส่งฮอดบ้านเลยครับ รับหน้าสวนกิโลละ 5 บาทนะครับ ส่ำหมู่เพิ่นนะครับ เพิ่นพาราคานี้ครับ นี่ครับ ขี้ไก่ ฝั่งทางนี้เป็นขี้ไก่เบิดไปฮอดพุ้นครับ ฮอดต้นไม้ มาฮอดนี่ บัดนี้เบิดครับ จากทางนี้ไปเป็นปุ๋ยครับ บัดนี้ครับ ครับ ทางขี้ไก่จะงามแฮงครับนี่ นี่ ซื้อไปนี่ครับ ฝากติดตามครับพี่น้องครับ ช่องบ้านนา Channel สวัสดีครับ